สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทย อี พี ที่ สามสิบสอง นะคะ วันนี้คุณครูหมิวจะมาสอนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า ในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของสำนวนใช่ไหมคะ ครูก็ได้สอนเรื่องลักษณะของสำนวน แล้วก็ที่มาของสำนวนกันไป หลังจากนั้นนะคะ ครูก็ได้ให้นักเรียนทำกิจกรรม เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเฉลยกิจกรรมกันก่อน มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ครูก็จะเว้นข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปช้าง แล้วก็เว้น แล้วก็มีรูปตั๊กแตน นักเรียนลองช่วยกันตอบสิคะว่าข้อนี้จะตอบข้อไหนเอ่ย อ่า มีใครตอบข้อหนึ่งบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ตอบขี่ช้างจับตั๊กแตน ต่อไปมาดูข้อสองนะคะ เว้นข้างหน้าเหมือนกัน มีรูปหมู แล้วก็เว้น แล้วก็เป็นแมวนะคะ อ่ะ ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยนักเรียน ตอบข้อสี่นะคะ ยื่นหมูยื่นแมว เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มีรูปกระต่าย แล้วก็เว้นนะคะ แล้วก็มีรูปดวงจันทร์ ข้อนี้ตอบอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ก็คือตอบข้อสอง กระต่ายหมายจันทร์นะคะ มีใครตอบถูกหมดทั้งสามข้อบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ เก่งมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนของเรากันนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะยังอยู่กันในเรื่องของสำนวนนะคะ สำนวนก็คือถ้อยคำนะคะ หรือข้อความที่มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝง เป็นถ้อยคำหรือข้อความสั้นๆ แต่มีความหมายชวนให้คิด ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการใช้สำนวนนะคะ เรามาดูนะคะว่าการใช้สำนวนเนี่ยจะใช้ยังไงการใช้สำนวนนะคะ สิ่งสำคัญในการใช้สำนวนคือการเข้าใจสำนวน เพราะการเข้าใจสำนวนนะคะ จะทำให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมตามเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หรือเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยไม่ผิดความหมายนะคะ การใช้สำนวนนะคะ หนึ่ง จะใช้ในการสั่งสอน หรือโน้มน้าวใจสองนะคะ ใช้แทนคำที่ไม่ต้องการกล่าวตรงๆ สาม ใช้เพิ่มความสละสลวยในการสื่อสาร สี่นะคะ ใช้ย่อความให้กระทัดรัดได้ใจความ ห้านะคะ ใช้เพื่อให้เกิดภาพพจน์ในการสื่อสาร เรามาดูตัวอย่างของการใช้สำนวนกันนะคะ สำนวนแรก แกว่งเท้าหาเสี้ยนนะคะ หมายถึงอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องใส่ตัว อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้สำนวนนะคะ ก็คือมีผู้ชายคนนี้นะคะ อยู่ดีไม่ว่าดีนะคะ เขาก็ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น จนทำให้ตัวเองนะคะ ได้รับความเดือดร้อนอยู่บ่อยครั้ง ต่อมานะคะ เป็นสำนวนหูทวนลม หมายถึงแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะคะ ตัวอย่างสำนวนนี้นะคะ ก็คือมีลูกสาวนะคะ สมมติว่าเป็นลูกสาวชอบไปเที่ยวนะคะ พอโดนแม่ดุนะคะ แม่ตักเตือนเนี่ยก็ทำเป็นหูทวนลม ไม่ฟังที่แม่สอนนะคะ หรือตักกล่าวตักเตือนนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสำนวนหูทวนลมนะคะ สำนวนต่อมานะคะ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ หมายถึงผู้ที่ไม่ยอมช่วยเหลืองานของส่วนรวม แถมยังทำตัวเกะกะ ทำให้การดำเนินงานของส่วนรวมลำบากยิ่งขึ้น ตัวอย่างของสำนวนนี้นะคะ ก็คือเวลาครูให้นักเรียนทำงานกลุ่มใช่ไหมคะ มันก็จะมีนักเรียนบางคนที่ไม่เห็นด้วย นอกจากจะไม่เห็นด้วยนะคะ ก็ยังไม่คิดจะช่วยงาน แถมยังหาเรื่องนะคะ ทำให้งานเนี่ยมันยุ่งยากยิ่งขึ้นนะคะ เขาก็เลยเปรียบกับคนพวกนี้ว่า พวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะคะ ต่อมานะคะเป็นสำนวนหวังน้ำบ่อหน้า หมายถึงของที่ได้แน่นอนแล้วไม่เอา กลับไปคาดหวังกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ตัวอย่างของสำนวนนี้นะคะ ก็คือมีสิ่งของนะคะอยู่รอบตัว บางทีเราเนี่ยก็มองข้ามไปก่อน เพราะอาจจะยังไม่ดีพอหรืออาจจะยังไม่ถูกใจนะคะ ที่คาดหวังว่าจะไปหาเอาใหม่ข้างหน้านะคะ เขาเรียกคนจำพวกนี้นะคะว่าหวังน้ำบ่อหน้า ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เสียเวลานะคะ เดินทางไปตั้งไกลแต่ไม่ได้อะไรอย่างที่คิดนั่นเอง อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้สำนวนหวังน้ำบ่อหน้านะคะ ต่อมาหักบัวไม่ไว้ใย หมายถึงการตัดความสัมพันธ์กันอย่างเด็ดขาด ตัดญาติขาดมิตร โดยไม่ต้องมาข้องเกี่ยว หรือมีใยต่อกันอีก ตัวอย่างของสำนวนนะคะ อย่างเช่นเราคบกับเพื่อนนะคะ มาเป็นปีๆ แต่เพื่อนกลับมาใส่ร้ายป้ายสีนะคะ โยนความผิดร้ายแรงมาให้ เขาก็เลยบอกว่าโยนความผิดมาให้กันแบบนี้เนี่ย กะจะตัดบัวไม่เหลือใยกันเลยใช่ไหม อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสำนวนนี้นะคะ อ่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสำนวนในวันนี้เราก็เรียนในเรื่องของการใช้สำนวนนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจการใช้สำนวนกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ การบ้านของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องการใช้สำนวนคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์เหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่กำหนดนะคะ แล้วเลือกสำนวนในกรอบสี่เหลี่ยม ไปเติมลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับเหตุการณ์และสถานการณ์ที่กำหนดนะคะ ครูก็จะมีสำนวนมาให้นะคะ ดังนี้เลย จากนั้นมาดูนะคะ ครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ กระต่ายไม่ทำการบ้านที่ครูมอบหมาย จนทำให้ไม่มีงานส่งครู และมีงานค้างค้างจำนวนมาก ตรงกับสำนวนใด นักเรียนลองช่วยกันคิดสิคะว่าตรงกับสำนวนใด ถูกต้องนะคะ ก็คือ ดินพอกหางหมูนั่นเอง อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ เขียนลงสมุดแล้วก็ตอบได้เลย โดยเลือกสำนวนนะคะที่ครูกำหนดให้เมื่อสักครู่นะคะ มาเติมมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้อนะคะ โดยข้อที่หนึ่งครูก็ได้เฉลยไปแล้ว นักเรียนก็ได้ตอบตามครูไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ